สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผม
สวัสดีครับแหม
พบกันอีกแล้วนะครับผมผมบอลคร
เอักครับผม
บ นี่วันนี้เราอยู่ไหนครับ
เราอยู่ใจกลางกรุงเทพเลยครับพี่บอลฮะ
โอ้โห
เราอยู่ที่ถนนเทพเกษตรครับ
เพชรเกษม
ไม่น่าเล่นเลย วันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่ฮะ
วันนี้นะครับผมเรามาเจอกับคอนเสิร์ตสกานะครับ
เฮ้ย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 สุดยอดนะฮะ
เฮ้ยโอ้โห
วันนี้มีเล่นสดสกามันๆกันหลายวงเลย
แน่นอนครับผมเราแบบว่า
แล้วประเด็นสำคัญ
จะมาหาสาวๆสกานะครับสักคนสองคนนะครับ
ผมเห็นแล้วเมื่อกี้หัวฟูๆมาเลย
จะรอช้าอยู่ใหญ่
ไปในร้านเลยดีกว่า
มา
ลุย
หัวใจมากมายต่างภาษา อยู่ร่วมกันด้วยความรักเข้าใจพูดจารับฟังเสียงมนต์รักเพลงสกา ช่วยพาให้พบกัน หัวใจของคนที่ช่างฝัน สวรรค์น้อยน้อยยังเป็นของเรา
เป็นไงคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าของร้านสุดสวยนะครับผม
ครับคุณแป๋วนั่นเองสวัสดีครับ
เอ้สวัสดีครับ
โอ้
อยากถามคอนเซปต์นะทำไมถึงจัดปาร์ตี้สกาอย่างนี้ขึ้นมาครับ
เพื่อการเพื่อเป็นการสัมมนาคุณให้ลูกค้าที่ร้านค่ะ
เราไม่คิดถึงกำไรหรือว่าอะไรเลยใช่ไหมครับเนี่ย
มีตังค่ะ
ไม่คิดเราไม่คิด
เฮ้ยคิดที่ไหนล่ะ
ไม่ใช่จริงแล้วเป็นการสมนาคุณให้ลูกค้าเพราะเราเปิดร้านมาสองปีแล้ว
อ๋อครับผม
จากครั้งแรกที่ร้านมันเป็นร้านเล็กๆเล็กๆที่ไม่มีอะไรเลยนะคะ เป็นห้องเล็กๆเลย จนลูกค้ามาเรื่อยๆปุ๊บเราสามารถขยาย ขยายจนมีได้ขนาดนี้ จนมีเรามีรถรถรถมีชั้นสองมีทุกอย่าง
อันนี้ก็ เนื้อที่นี่ประมาณสามกิโลแล้วครับของร้านนี้
ตึงไม่ใช่
เดินไม่พ้นเลยครับสามกิโลเนี่ยฮะ
เดินชนกัน
พี่แป๋วครับถ้าพูดถึงแนวเพลงสกาเนี่ย
โอ้โหร้าน
มันมันมันมีความหมายคำว่าไงผมไม่รู้จักเลยสกาเนี่ยมันคืออะไรพี่
เน้นสกาสุด
คนจะถามว่าสกากับเลกเก้ต่างกันตรงไหน
มันต่างกันยังไง
เออเออมันต่างกันยังไงมันต่างกันยังไง
อ่า สกามันเร็วกว่าเลกเก
มัน้เร็วไงครับ
ตึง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 
จึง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 อ๋อเข้าใจแล้ว
อย่าเร็วมากครับเดี๋ยวอ้วกครับ แต่ว่าผมสังเกตอย่างหนึ่งว่าตอนนี้เราอยู่ใต้ต้นอวตาร
เฮ้ยจริงป่ะ
มันมีชีวิ
มันมีชีวิตด้วยนะ
ต
ถ้าคุณผู้ชมนะฮะแบบว่าพลาดปาร์ตี้นี้ปาร์ตี้ครั้งนี้แล้วอะฮะ
อ่า
ค่ะ
แล้วจะติดตามปาร์ตี้อย่างเงี้ยครั้งหน้าเนี่ยครับเออ
เออมีอีกไหม
ตามชมได้ใน Facebook นะคะ
มี Facebook ที่ร้านมี Facebook
ลินมาคลับค่ะ
ลินมาขับเลยครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับเจ้าของร้านยังรั่วขนาดนี้นะรับรองว่า คุณมาแล้วครับไม่พลาดแน่นอนนะครับ โอ้โห
ต้องมาค่ะ
ต้องมาแน่นอนครับครั้งหน้าครับ
อาหารอร่อย
เพชรเกษมที่
หนึ่งหนึ่งสองทับหนึ่ง
สุดยอดนะฮะ
โอ้โห ติดถนนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หาง่ายมาก
ยอด
โอเคครับ
ริมถนนค่ะ
สำหรับวันนี้เราเดี๋ยวขอเข้าไปร่วมดูงานได้ไหมฮะว่า
ได้เลยค่ะ
จะเป็นยังไง
ไปมันกับคอนเสิร์ตสกาหน่อย
นะ
เพราะวันนี้มาหลายวงเลย
ตอนนี้ต้องขอบคุณพี่แป๋วมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วครับ
ผม ไปแล้วขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ